กี้ เป็นไรเปล่าวะ เมื่อกี้กูเห็นแทนเดินผ่านหน้ากูไปหน้านี่บึ้งเป็นตูดลิงเลยนะเว้ย เขามาบอกอะไรมึง
เขาเล่าให้ฟังว่า ตอนที่กูทิ้งพีมไป สภาพพีมเป็นยังไงบ้าง
นางมาเล่าทำไมวะ ต้องการอะไรอ่ะ
เขาบอกให้กูเลิกยุ่งกับพีม อย่าทำร้ายพีมอีก
แล้วมึงจะเอาไง มึงจะเลิกยุ่งกับพีมเหรอวะ
เราคงทำไม่ได้
เธอจะกลับมาทำร้ายพีมอีกทำไมอะ
เราไม่ได้จะทำร้ายพีม เราจะรักษาพีม อาการของพีม ที่นายไม่มีวันรักษาได้ เราจะใช้ชีวิตทั้งหมดที่เหลือ รักษาพีมเอง ตราบใดที่พีมไม่ไล่กูนะ กูจะสู้
เพื่อนรักมันต้องงี้สิวะกี้